อ่ะเรือนไม้ไล่อีกเหมือนเดิมเดี๋ยวไล่ขนาดนี้ เดี๋ยวลองทำการแก้ไขลองเบิง อ่าโดยนะเราจะใส่เป็นวาสลีน อ่าใส่เป็นวาสลีนทาแล้วก็ไฟแช็กลนหรือว่าใส่เทียนลนนะอ่าอันนี้เป็นวาสลีนเด้อบ่ได้ตั๋วกันเนาะเดี๋ยวเรามาลองเบิ่งว่ามันจะได้ผลบ่นี่วาสลีนนะ ใส่วาสลีนแตะแล้วก็ป้ายไปป้าย อ่าป้ายแล้วก็นวดไปเนี่ย ดูที่ว่ามันจะดีขึ้นหรือไม่ บางคน บางอาจารย์เพิ่นก็ว่า อ่าเอายาสีฟันเด้ บางอาจารย์เพิ่นก็ว่าเอายาสีฟันเนาะแต่ว่าของเฮามีวาสลีนเดี๋ยวลองวาสลีนเบิ่งอันนี้ไฟแช็ก อ่าลนกันสดๆเลยว่ามันจะดีขึ้นบ่มันจะใสขึ้นบ่ อ่า อ่าใสอยู่เด้อล่ะพี่น้อง ความใสน่ะใสอยู่แต่ว่า ไอ้จุดที่มันแตกลายง่านี่ก็ ลบเลือนจางไปนิดนึง บ่ได้ว่ามันหายไปทั้งหมดนะ มันก็ใสขึ้นใสแน่ๆเลยล่ะ ก็เปรียบเทียบกับตอนแรกเนาะ อ่ะก็ถือว่า โอเคอยู่ดอก เนาะ นี่ละเอาก็ได้ประมาณนี้ง่ายๆลองแก้ไขปัญหาเบิ่งถ้ามัน ถ้ามันเหลืองถ้ามันแบบว่า ลักษณะที่ว่ามันบ่เงาเอ่อมองมองบ่ชัดน่ะ อ่าสามารถใส่วาสลีนหรือยาสีฟันแล้วก็ ไดร์เป่าผมหรือว่าเทียนลนไฟแช็กลนก็ได้ มันจะได้ใสขึ้นมาตามนี้เนาะได้แค่นี้ประมาณนี้ส่วนแตกลายง่ายยังคงอยู่เหมือนเดิมโอเค